สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้ก็มาเดินชมสวนทานตะวันนะครับ ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ช่วงนี้ข้างหลังก็บานสะพรั่งไปทั่วนะครับ นะท่านใดที่ไม่เคยมาชมนะฮะก็เชิญได้นะครับ ตอนนี้ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเอ้ยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนี่จะมีดอกทานตะวันเยอะมากนะครับนะ เยอะมากนะครับ ได้เห็นกันได้ชมกันนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ดอกทานตะวัน กำลังเบ่งบานนะครับแล้วก็ รับแสงตะวันนะครับนะครับ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่ามีทุกวันนะครับไม่ใช่มีทุกวัน ท่านใดที่มาชมอะไรก็อย่าลืมนะครับถ่ายภาพถ่ายอะไรเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ นะครับ นะที่บ้านที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับ ก็มีพัฒนานิคมมันมีหลายซอยนะครับมีหลายซอย ท่านใดที่คิดว่ามันน่าท่องเที่ยวก็เชิญนะครับเชิญนะ เพราะเรื่องไอ้เมื่อเราได้มาเที่ยวไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นดอกไม้ที่ น่าพิศวงนะน่าสรรหานะน่าสนใจนะครับ นะเป็นดอกไม้ ที่ใครๆก็ อยากจะมาถ่ายรูปนะครับเพราะว่า มันเป็นพันไม้ที่ ที่ไม่เหมือน พันไม้ทั่วๆไปนะครับดอกมันจะใหญ่นะและรับแสงทาง ดวงอาทิตย์นะแสงตะวันไปทางไหนมันก็รับแสงทางนั้นนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ ปรารถนาของ มนุษย์เรานะเกี่ยวเรื่องความสวยงามนะครับก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจก็มาได้นะครับ ค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาทข้างในก็มีที่สำหรับการถ่ายรูปถ่ายภาพ ถ่ายอะไรมีเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ นี่คือดอกทานตะวันสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นเห็นอยู่นะครับ นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกทานตะวันสีแดงนะครับ นะ นี่นะครับดอกทานตะวันสีแดงนะครับ ข้างหลังนี่นะครับ นะมันจะมีครบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ นะคือสิ่งที่มนุษย์เราต้องการก็มาพบกันได้นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ มีทั้งดอกทานตะวัน สีแดงสีเหลืองมีทั้งดอกไอ้เฟื่องฟ้าไอ้ ไอ้ดอกสามสามเดือนอะไรพวกนี้นะ เที่ยว ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ